สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องออมสวัสดีแจ็คเล็กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีพี่แจ็คเล็ก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่เล็กเหรอ
ดูนี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อมาเริ่มต้นก็เอาเลยอ่ะ
โหไม่น่าเป็นคนอย่างนี้เลยนะ
เอาเฮ้ย
แล้วดูดีกว่าแจ็คเล็กเยอะเลยอ่ะ
นิสัย ร้อยเนาะ
แต่ดูดีน้อยกว่าพี่นิดเดียว
โอ้โห
นิดเดียวจริงๆนิดเดียวนิดเดียวจริง
มันเป็น เส้นกั้นผ่านบางๆ
ๆบางๆเลยเพราะว่าดู drop กับพี่หน่อยเดียว
ดรอปได้ไหม
เรื่องหัวเนี่ย
ว่าจะไม่เล่น จะหาว่าเล่นหัวพี่
น้องเขาหล่อมาเขาหล่อเชียวน้องเบนซ์เนี่ย ครับ
วันนี้พิธีกรใหม่รับหน้าที่แทนชั่วคราวนะคะพี่เบนซ์
ครับ
ครับ
นะคะจะเห็นหน้าค่าตาอยู่เวลาอ่านข่าววันนี้มาในแนวใหม่
ครับ
นะครับหลายคนอาจจะไม่ชินตานะ
นะคะก็จะมา ไม่ชินปกติเรียบร้อย
หลังจากวันนี้ไปนะฮะท่านไหนที่ดูน้องเบนซ์อ่านข่าวนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ค่ะ
หมดความน่าเชื่อถือแล้ว เละวันนี้จริงๆเบนซ์รู้ยังว่ารายการนี้เนี่ยมันเละขนาดไหนเนี่ยรู้ไหม
โอ้พี่เดี๋ยววันนี้ก็รู้แหละ
เละจริงๆบอกได้เลย
เละ
มันเป็นรายการ dark มาก
เอาเฮ้ย
dark จริงๆฮะบอกไว้ก่อน
โอเค
มันเริ่มต้นมามันก็ dark ก่อนแล้วอะ
ยังไม่ทันอะไรเลยยังไม่เข้าเลยมาถึงเอาก่อนแล้ว
ก็ใช่อ่ะดิ
อ้าวพูดถึงหัวข้อ SMS หน่อยดีกว่า
โอเค
SMS ของเรา 4221565 นะคะวันนี้แจกเสื้อชลบุรี
นี่
เสื้อชลบุรี1ตัวนะคะ
นะครับชลบุรี
ส่งมาหัวข้อของเราวันนี้คือฟุตบอลทีมชาติอะไรเล่นได้โดนใจคุณที่สุด
โอ้โหพูดถึงบอลทีมชาตินะ
ทีมชาติไหน ค่ะ
ก็หลายคนก็จะต่างคนต่างเชียร์กันไป
อ่ะพี่แจ๊คใหญ่
ถ้าไทยฮะ
ไทยนะ
ทีมชาติไทยเล่นโดนใจผมที่สุด
รักชาติอ่ะ
รักชาติมากที่สุดเลย
ผมรักชาติ
ดูดีอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ชนะล่าสุดเมื่อไหร่
ไม่หาไม่หาเรื่องนี่หว่า
คือจะชนะหรือแพ้ไม่รู้แต่อย่างน้อยเราเป็นคนไทยเหมือนกันเราก็ต้องเชียร์บอลไทย
โอเคโอเคโอเค
ค่ะ
เพราะเราเป็นคนไทยครับ นะ เชียร์กันเถอะเชียร์กันเถอะให้
ยอด
มีสาระมากเลยอ่ะ
กำลังใจกัน ให้กำลังใจกันให้กำลังใจกันน้องเบนซ์อ่ะ
เบนเหรอครับก็จริงๆแล้วจริงๆก็เชียร์ไทยนะแต่ว่าจริงๆแล้วชอบอังกฤษมากกว่า
ฮะ พ่ออังกฤษใช่ไหม
ครับ
ชอบอังกฤษ
จริงๆก็ไม่ต่างกันนะ
อังกฤษผลงานก็ไม่ดี
อายุ21เนี่ยตัวก็ดี
ฮะ
ตกรอบ
ก็เรียบร้อยไง
สงสัยจนเพียคิดถึงแฟนที่บ้าน
ตามสไตล์ของบอลอังกฤษ
ใช่แล้ว
บอลมหาชนจะชอบตกรอบ
ค่ะ
พร้อมอ่ะ
สเปน
ทำไมอ่ะ
ก็แบบว่ามันแบบเล่นสไตล์แบบดุดันเราชอบหนุ่มสเปน
ว่าแล้วอันนี้แน่นอนเลยว่าเพราะหล่อใช่ไหม
ใช่
เหมือนกระทิงดุอะไรอย่างเงี้ยนะ
เข้มๆกระทิงดุ
กระทิงดุ
และดูไม่เชื่อง
พร้อมแบบ
หน้าบังคับ
ตลอดเวลาเลยฮะ
นักบอลหรืออะไรเนี่ยพี่
นักบอลนี่ครับกระทิงดุอ่ะ
อ๋อเหรอ รู้แล้ว พู พูดถึงเรื่องเดี๋ยวก่อนพูดถึงของรางวัลไปแล้วใช่ไหมคะแต่ของรางวัลประจำเดือน
อือฮึ
ของเรานี่รองเท้าพูม่าเดือนที่แล้วแจกมาแล้วสีเขียว
รองเท้าพูม่าเดือนที่แล้วสีเขียว
เดือนนี้สีดำ
เดือนนี้สีดำนะฮะ
สวยเวอร์
ก็เป็นของรางวัลประจำเดือนไป
นะคะ ส่งมาแล้วกัน
ส่งเข้ามาเยอะๆ
ค่ะ
ทุกข้อความที่ส่งเข้ามามีโอกาสร่วมลุ้น
อือฮึ
ค่ะรองเท้าคู่นี้นะคะ
ครับผม
โอเค อะไรคะเข้าช่วงแรกกันก่อนแล้วกัน
อะไร เฮ้ย
แค่นี้มันลืมแล้ว
เฟซบุ๊กอะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ติ๊งหน่อยเฮ้ย
ติ๊งอะไร
ทำมาขนาดไหนแล้วเนี่ย
คิดเหรอ โอเคเฟซบุ๊กออมซ่ามาทั้งแก๊งนะคะก็เข้าไปกดไลค์กันได้ค่ะ
อ่ะ
search คำว่าออมซ่ามาทั้งแก๊งนะคะเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปอะไรกันได้โอเคเข้าช่วงแรกออมซ่าอัปเดตค่ะ
อืมครับ
อัปเดต
ครับ
ก่อนที่จะไปอัปเดตข่าวต่างๆวันนี้เรามีเรื่องราวมาฝาก
ครับ
นะคะเป็นการถ่ายทอดสดของช่อง
เชิญครับ
T Sports นะ
เยี่ยม
อืมครับ
คะ ก็จะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลศึก Confederation Cup บราซิล
เยี่ยมเลย
2013 แข่งระหว่าง 16 ถึง 1 กรกฎาคมนี้นะคะ
ครับ
มีทั้งหมดเนี่ย 16 นัด 16 แมตช์ด้วยกันค่ะก็จัดขึ้นทุก 4 ปีนะคะทางด้านของบริษัทอาดามัสนะคะ T Sports แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ร่วมมือกันจัดการถ่ายทอดในครั้งนี้นะคะทีมที่เข้าร่วมแข่งขัน
ครับ
8 ทีมน่าจะทราบมาดีว่ามีทีมอะไรอยู่แล้วนะคะก็จะ แข่งขันการเริ่มนัดแรกเนี่ยคือทางด้านของบราซิลพบกับญี่ปุ่นค่ะ
เจ้าภาพเลย
เจ้าภาพเลยเจอกับญี่ปุ่นทีมจากเอเชียเลยนะคะ
ครับ
ครับ
วันที่ 16 นี้ก็คือ ตี 1:30 ค่ะถ่ายถึงตี
คู่เปิดสนาม
4 เป็นคู่เปิดสนามเลย
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้คือใครถ้าดูไม่ได้ไปดู rerun เรามีเวลา rerun ให้
โอ้ยเยี่ยมเลย
ครับ
บ่าย 3:30ของวันถัดมานะคะ
แน่
อืม
ถึง 6 โมงเย็นก็ติดตามกันนะคะโดยทางด้านของบริษัทอาดามัสเวิลด์จำกัดก็เป็นผู้ที่รับสิทธิ์ลิขสิทธิ์การแพร่ภาพถ่ายทอดสดนะคะการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นคัพบราซิล
ครับ
2013 จากฟีฟ่าแล้วก็ดูแลเรื่องของสิทธิประโยชน์อันเกิดจากการแพร่ภาพการแข่งขันแต่เพียงผู้เดียว
อืมคือช่องนี้ช่องเดียวให้จะดู
ช่องนี้ช่องเดียวให้ดู
ถูกต้อง
อืม
แค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ
ครับครับ
นี่ทีมนักภาพของเรานี่มีเฮียน็อตนะคะ
พี่หมอ
พี่หมอเมาด้วยพี่ลิมหมิงพี่บีแหลมสิง
อืม
โอ้โห
ยกกันมานำทีมมาไม่ได้มีแค่นี้ฮา
หากระจาย
คนอื่นผมไม่ห่วงนะ
กระจายฮากระจาย
ห่วงพี่หมอคนเดียว
เดี๋ยวมานั่งหลับเหรอ
ผมกลัวแกหลับเพราะว่าบอลเนี่ยเตะดึกมากบางคู่เตะตี 4ฮะ
เดี๋ยวขนาดหัวข้ามแกยังหลับเลย
ก็ใช่อะสิ
แล้วนี่ตี 4ไปนี่พระภาคอยู่เงียบ
เบนซ์ครับพระภาคอยู่ครับประธานโทษ
ครับ เสียงหายใจ
แล้วตัวแกจะโผล่พ้นโต๊ะออกมานิดเดียว
นี่มันโดเรมอนมะเนี่ย
แซวเล่นพี่หมอรักพี่หมอ
โอเคโอเค
ครับผม
ติดตามได้ช่อง T Sports Channel ของเรานะคะ
8 ประเทศนะฮะบราซิลญี่ปุ่นเม็กซิโกอิตาลีสเปนอุรุกวัยตาฮิติและไนจีเรีย
ใช่แล้ว
ทีมไหนจะเป็นแชมป์เนี่ยดูแล้ว
สเปน
เฮ้ยไม่คิดว่าตาฮิติจะเป็นแชมป์บ้างเลยเหรอ
บราซิลก็ได้ ขอโทษนะ
ตาฮิติ
พลิกล้อมบ้างก็ได้
ขอโทษนะอยู่กับอุรุกวัยกับสเปน
ฮะ แล้วเจอสายแข็งใช่
ใครกลับไปอยู่ตรงนู้นนะ
ไนจีเรียโอตาย้
โอ นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นการเหมือนกับการเตรียมความพร้อมของทางเจ้าภาพด้วยนะเพราะว่าการจัดการแข่งขัน
ค่ะ ใช่
Confederation Cup เนี่ยก็เหมือนกับว่าเอ้ยเป็นบอลโลกไกลๆนั่นแหละ
ถูกค่ะ
เพราะว่าเร็วๆนี้ก็จะมีบอลโลกจัดขึ้นที่บราซิลเหมือนกันต้องดูเรื่องของสาธารณูปโภคเรื่องของการ
ปีหน้านะ ใช่
โดยสารเรื่องของการเดินทางมันพร้อมขนาดไหน
ถูก
นะ
เป็นการเตรียมความพร้อมทั้งบอลโลกแล้วก็แฟนบอลด้วยนะ
ถูกต้อง
ปีหน้านี่ยิ่งใหญ่แน่นอนบราซิลนะครับ
แล้วก็ไอ้เครื่อง อะไรเขาอะเครื่องเวลาเชียร์
เครื่องอะไร
เวลาเชียร์
ไอ้ตัวใหม่เขาอะ
ครั้งที่แล้วอูเซล่าครั้งนี้เป็นอะไร
อันนี้ไอ้นั้นหนวกหูเขาบอกอันนี้เจ๋งกว่าอูเซ
อันนี้
มัน
ล่า
ดังกว่า
เงียบเลย
ดังกว่า
เอ้า
อันนั้นหนวกหู
หนวกหู ไม่ใช่เขาบอกว่ามันเพราะกว่า
อ๋อ ครับ
ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว
โอเคโอเค
มันเป็นเสียงประมาณไหนพี่มันอูซาร่ามันเสียงดัง
อย่างนี้เลยพี่
มันจะดูเปื้อนไหมบ้าง
ลอง
พี่จะเล่นอย่างนี้อีกแล้วเหรอ ไม่แต่น้องหวีแล้วนะ
ผ่านไปนะฮะเรื่องของ Confederation ครับทีนี้มาถึงเรื่องของข่าวสารการอัปเดตมากันที่ประเทศไทยของเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการสร้างความประทับใจอีกครั้งกับการวิ่งผจญภัยให้กับเหล่าบรรดานักกีฬาที่รักในการวิ่งพร้อมกับดื่มด่ำกับธรรมชาติ
ค่ะ อืม
ด้วยมหกรรมการวิ่งที่ได้สัมผัสธรรมชาติและการวิ่งแบบแกะรอยฮะ
โอ
ในเส้นทางที่สว้ยงามของป่าเขาในเมืองไทยในรายการที่มีชื่อว่า
ค่ะ
Columbia Trail Master 2556 งานนี้ฮะจัดขึ้นที่
ค่ะ
Horseshoe Point พัทยาครับที่นี่ผมเคยไปแล้วสวยมาก
จริงโอ้ยน่าไปเนาะ
ครับ
สวยมากข้างในนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็ตกกลางคืนนี่จะมีม้ามาโชว์ด้วย
จริงเหรอ
ไม่มีส่งไม่มีเสือมาตามนะพี่นะ
ไม่มี อันนี้ปลอดภัยได้
โอเค
โอเค
นะฮะด้วยระยะทางนะฮะ 21.5 กิโลเมตรแล้วก็ 10 กิโลเมตรแล้วก็การแข่งขันวิ่งหรรษา
อ่า
วิ่งหรรษานี่คือวิ่งไปหัวเราะไป
อารมณ์ดี
หมดแรงพอดีเหนื่อยเพราะหัวเราะ
กินเห็ดเมาเนี่ย
4 กิโลเมตรฮะงานนี้ก็จัดการแข่งขันขึ้นวันที่
เออเลิศอ่ะ
16 มิถุนายนนี้
ค่ะ
วันเดียวกับการที่มีการถ่ายทอดสด Confederation Cup พอดี
อ่า ค่ะ
นะก็จะมีประเภท 21.5 กิโลเมตรนะครับชายเดี่ยวอายุตั้งแต่
ค่ะ
16 ถึง 29 30 ถึง
ค่ะ
39 40 ถึง 49 และ 50 ปีขึ้นไป
โอ้โหจะไหวไหมนั่นนะ
เออ
ก็ใช่อะที่
เฮ้ยไม่แน่50 ปีเดี๋ยวนี้
โอ้ยอาจจะยังฟิตก็ได้นะ
ฟิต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 อ่ะ
อาจจะฟิต ส่วนหญิงเดี่ยวก็เหมือนกันหมดฮะยกเว้น 50 ปีขึ้นไปไม่มี
ครับ
อืมก็จะเป็น 40
ประเภท 10 กิโลเมตรก็เหมือนกันนะแต่ผู้หญิงก็ไม่มี50
ค่ะ
ปีขึ้นไป
ครับ
ก็จะมีแต่40ขึ้นไปเลย
ผมชอบวิ่งหรรษา4 กิโลเมตรน่าเล่นมากเลยอ่ะ
เอ้ยหนูก็ชอบ น่าไปนะพี่
มันจะเป็นยังไงอยากจะรู้จริงๆเลย
ไม่รู้ว่าคือวิ่ง
มันน่าจะมีด่าน
วิ่ง
ไป
อะไรอย่างเงี้ย
ไปหัวเราะไป
แล้วไง
มันน่าจะมีด่านหรือมีอารมณ์อะไรที่แบบมีตัวอะไรมาวิ่งด้วยอะอะไร
แบบเขาค่ายลูกเสืออย่างนั้นปะ
ประมาณ
อะไรเงี้ยแบบ
ประมาณนั้นนะพี่นะเขาค่ายลูกเสือนะ
นั้นน่ะ วิ่งแล้วน่าจะมีความสุข
เออ
ไม่จำกัดอายุนะฮะ
เราแค่4 กิโลเองอะ
4 กิโล
เราน่าไปมากเลยนะยกรายการมาเลยไหม
ถูกต้อง
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ไอ้นี่หาเรื่องเที่ยวไม่มีอะไรเบนคือมันหาเรื่องเที่ยวอย่างเดียวอะชีวิตมันอะ
ไม่อยากไปอ่ะ
อ่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ
ค่ะ
สำหรับการแข่งขันที่มีชื่อว่ามหกรรมวิ่งชิงชัยกีฬาวิ่งผจญภัย
กระจนไปพี่อยากไปแล้วใช่ไหม
อยากไปไหม
อ๋อโอเคอยาก
อาจารย์จะไปไหนหลัง
ตามออมไป
นี่แน่พูดผิด
อันนี้มันจะช่วยตบ
โอ้โหหน่วยเสริมนะ
กลางธรรมชาติ ครับ อ่ะเรียบร้อยครับผม
ครับ มาต่อกันที่กีฬาแปลกๆกันบ้างนะครับอันนี้เป็นกีฬาเกี่ยวกับการแข่งขันจับไส้เดือนปกติแล้วไส้เดือนจะมาให้ปลากินใช่ไหม
ค่ะ
ให้ปลาดิ
แต่คราวนี้ครับอันนี้เป็นการแข่งขันจับไส้เดือนชิงแชมป์โลกนะก็จัด
เอามาตกปลา
โอ้โห
ขึ้นที่เมืองเซาท์เชอร์ไชร์ที่ประเทศอังกฤษครับจัดทุก1 ปีต่อครั้งนะครับจะทุกฤดูฝน
บ้า เออ
นะ
เนี่ย
จะฤดูฝนที่พื้นดินเฉอะแฉะแต่ว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธาตุอาหาร
ซ้าย
และไส้เดือนกฎกติกาก็คือผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
ค่ะ เฮ้ยน่ารัก
ครับ
จะได้พื้นที่ทีมละ9คูณ9ฟุต
โอ้
อื
ใช้วิธีไหนก็ได้ยกเว้นการขุดดิน
ม เอ้า
จะทำยังไงให้ไส้เดือนโผล่ขึ้นมาจริงไหม
อ้าว ใช้ไอ้นี่ไอ้เสียมเนี่ยแซะเอาได้
ใช่
อ๋อแซะแล้วดันมันขึ้นมา
ใช่ฮะโดยใช้เวลาภายใน 30นาทีเนี่ยให้ได้ไส้เดือนมากที่สุดโดยกติกานะฮะโดยอย่างเช่นเต้นไปบนพื้นดินอาจจะขย่มนะ
ให้ไส้เดือนมันสะเทือน
ใช่ใช่
พี่ตอบไป
จะมีตีกลองเป่าแต่ใช่ทำเสียงดังๆหรือว่าเอาคราดปักลงไปพื้นดินอย่าง
อันนี้คือเป่าแต่เลย
ตาย
ที่ให้ดูเนี่ย
บ้าแล้ว
ก็อาจจะเป็นว่ายังไงอะไส้เดือน
ตกใจไง
ตกใจนึกว่าแผ่นดินไหว
ตกใจอยู่ไม่ได้
ขอโทษนะ
คนของจากบ้าน
รีบโผล่ออกมาเลย
ไอ้ เป่าแตนอะ
นะก็จริงๆแล้วในการแข่งขันนี้เนี่ยก็เป็นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น
หูเหรอ
ครับ
แต่ว่าทางช่อง BBC ครับมีการถ่ายทอดสดครั้งนี้ด้วยโอ้ BBC ก็เอาเขาด้วยนะไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า
มันจะมันขนาดนั้น มีคนพากไหม
น่าจะมีแหละถ้ามีการถ่ายทอดสด
จะเป็นยังไงวะจังหวะนี้นะครับแล้วกระโดดกระโดดกระโดดไปแล้วอย่างนี้หรือเปล่า
มาดูน้องคนนี้ครับเขาไปเป่าที่พื้นดินครับโอ้โหดูครับหัวไส้เดือนขึ้นมา
ครับ
เนี่ย
อารมณ์ประมาณนั้นนะ
ผมว่ากีฬานี้นะน่าจะบรรจุเข้าสู่กีฬาระดับโลก
โอเค
โอลิมปิกเกม
โอลิมปิกเลยโอลิมปิก
โอลิมปิกเลยเหรอ
เอางั้น
เลย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่างนั้นเอาขาแดนไปเลยไหมง่ายดี
เลยอะ
ค่ะเอาไปเต้น
นะพี่นะ อย่างนั้นเต้นไปเต้นมาเต้นไปเต้นมาอย่างนั้นนะ
เนี่ยผมว่าบรรจุได้
เนี่ยคนนี้น่ารักมากเลยชอบอ่ะ
มันใช้ความสามารถ คือเรามีไอเดียอะไรก็สร้างสรรค์กันออกมาทำยังไงก็ได้ให้ไส้เดือนมันโผล่ขึ้นมาจากดิน
โอ้
ค่ะ
โอ้ตายจับไส้เดือน
กระโดดกันเข้าไปกระโดดกันเข้าไป
ไม่มีอะไรทำ
นะฮะอันนี้ก็เป็นกีฬาแปลกๆนะฮะเกี่ยวกับกีฬาแข่งขันจับไส้เดือนชิงแชมป์โลกนะ
ครับ
ดีไม่เอามากินด้วย
นะครับ
มาที่เรื่องราวของออมบ้างดีกว่านะ
ครับ
นัดเฟรนช์โอเพนที่ผ่านมาหลายคนคงจะพอทราบมาดีมีคนมาป่วน
อื
คู่ชิงนาดาลกับเฟเรนะคะมีคนถือพลุมาวิ่งเข้ามาป่วนในสนามเลยระหว่างที่คู่นี้แข่งขันกันอยู่เดี๋ยวดูภาพ
ครับใช่ใช่ใช่
โอ้ดูนาดาว
ตกใจเลยนะ
โคตรเท่เลยค่ะ
นาดาวไหม
แมนมากอะแมนมาก
โอ้ยตายตายตายไอ้บ้า
อันนี้เป็นแฟนบอลอิตาลีไหมเนี่ยชอบจุดพลุอย่างนี้นะแฟนบอลอิตาลีหรือเปล่าเนี่ย
แล้วนาดาวแอป
แล้วเห็นกาดป่ะเห็นกาดจับทุ่มข้ามป้ายลงไปเลยโหดมากเลยอ่ะ
นี่นักมวยปั้มไหมเนี่ยกาดเนี่ย
เนี่ยดูดิ
ดูกาดดิ
โอ้โห
จับพอจับทุ่มเลยนะ
โอ้
หน้ากากเล็กไปหรือเปล่าเนี่ย
ดู
ย
โอ้โห
เราก็ลากออกไป ไปเลแซวด้วยนะหลังเกมบอกนาดาวค่อนข้างกลัวนะคือผมมันไม่เสียสมาธิหรอกแต่นาดาวแลดูกลัวนะอะไรเงี้ย
คือตกใจแหละ
อุ้ย เป็นใครๆก็กลัววิ่งมาอย่างนี้
แหม คนกำลังชิงอยู่
ถูกใช่
เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกอ่ะ
แชมป์อยู่ในมือ
อ่า
ของวงการเทนนิสนะที่มี
ครับ
ดูดิ
เหตุการณ์แบบนี้อ่ะ
แล้วถ้ามันเป็นระเบิดหรืออะไรขึ้นมานี่ฮาเลยนะ
โอ้โหมันจะหาไม่ออกอะไร
ฝ่ายรักษาความปลอดภัย
ครับ
ปล่อยให้อพลุเข้าไปได้ยังไง
เออเขา
อืม
มันต้องมีการตรวจร่างกาย
ตรวจ มันต้องใช่มันต้องตรวจก่อน
และอย่างพลุเนี่ยมันต้องอยู่ในกระเป๋าหรือไม่ก็ต้องเหน็บมาใช่
ใช่
ค่ะ
ไหม
และนี่เขาบอก
อันนี้เป็นพวกทีมการ์ดเขาหรือเปล่านะ
ใช่ฮะ
ใช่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 
กาดเขาเลยแหละ
ใช่ไหมฮะ
และนี่เขาบอกว่ามันมีการประท้วงเกิดขึ้นด้วยที่สนามอ่ะ
ครับ
ครับ
คือเขาบอกว่าเป็นกลุ่มประท้วงนำป้ายผ้าขึ้นมาแขวนแสดงข้อความคือน่าจะเป็นการต่อต้านการแต่งงานระหว่างเพศเดียวกันในฝรั่งเศส
อืม อ๋อ
มาทำอะไรกันในสนามแข่ง
เออแต่นาดาวก็คงยังนี่ดูภาพก่อนนะ
คือผมว่า
ถอยก่อนเลยอ่ะแมนๆเลย
ไปประท้วงรายการอื่นดีกว่าไหม
ครับ
คือเทนนิสเนี่ยมันไม่ใช่ที่ประท้วง
อ่าใช่
ประท้วงเรื่องเพศเนี่ยนะมันไม่ใช่
มันไม่ถูกนะ
ไม่เกี่ยว
นะครับ
มันเกี่ยวตรงไหนหนูก็ไม่เข้าใจ
ครับแต่เห็นสภาพนาดาวเมื่อกี้นะผมชอบมากเลย
ครับ ทำไมฮะ
เราวิ่ง
คือจริงๆแล้วเหมือนจะวิ่งหนีไปไหนนะวิ่งผ่านหรือเปล่า
ก็ใช่ดิ
ใครเย่งหนีแล้ว
กลัวอะไรไม่ใช่เรื่อง
เออนะ
ไปแล้วอ่ะ
ฮะ
โอเค
ฮะ
โอเค
เรียบร้อยสำหรับช่วงแรกออมซ่าอัปเดตนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเล่นเกมในช่วงออมซ่าไฟติ้งนะคะเดี๋ยวเราจะมีเกมมา
โดนแน่
มีบทลงโทษด้วย
ไอ้เกมมันไม่เท่าไหร่ผมเกลียดไอ้บทลงโทษ
ๆครับ โอ้โหได้ข่าวว่าออมโคตรชอบเลยอ่ะชอบมากๆเลย
หนูเกลียดมาก
ไอ้ทีมงานโรคจิต ฮะ
โอเคงั้นเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับ
ครับ
การแข่งขันกีฬา ไม่ใช่สนามแห่งความรุนแรง ยอมรับ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย เข้าใจกติกา เชียร์กีฬาอย่างมีคุณภาพ ปลอดสิ่งผิดกฎหมาย ประสานพลังแห่งความภักดีด้วยเสียงเชียร์ สมศักดิ์ศรีแฟนคลับพันธุ์แท้ฟุตบอลไทยที่รักความสามัคคี ด้วยความปรารถนาดีจากการกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย T Sports Channel
ช่วงที่2ของออมซ่ามาทั้งแก๊งนะคะ ช่วงนี้ส่งข้อความมาได้ที่เดิม 4221565ลุ้นรับเสื้อชลบุรี
ครับ
FC นะคะ
อีกทีอีกทีอีกทีนะครับ
ส่งมาหัวข้อวันนี้คือ ทีมฟุตบอลทีมชาติไหนโดนใจคุณผู้ชมมากที่สุด
ครับ
วงเล็บไว้ด้วยว่าเล่นเกมเดี๋ยวเบรก3โทรกลับไปนะคะช่วงนี้โทรเข้ามาได้
ครับ
023692650อ่ะเข้าช่วงหน่อยละกัน
ครับ
ออมซ่าไฟติ้งครับ
ดีนะไม่ตัดเข้ามาก่อนเมื่อกี้
ไม่พี่เดี๋ยวนะ
ไอ้นี่ก็โผล่ออกมาซะตกใจเลยพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจพี่ก็ขอโทษก็ได้
พี่หนูเคยกลับไปดูที่บ้านเสียงมันหลุดออกไปด้วยแล้ว
นั่นไง ไอ้นี่ดิแล้วรายการสดเนี่ยอย่าไปไว้ใจอะไรเชียว
อ่ะ
เอามาสายแรกคุณแบงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแบงค์
สวัสดีครับ
แบงค์
ครับ
ได้ยินไหมครับ
คุณแบงค์
ครับ
คุณแบงค์แล้วเหรอ
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
แบงค์ปิดแล้ว
โอ้ย
คุณแบงค์โทรจากที่ไหน
อ๋อโอเค
จากลพบุรีครับ
ลพบุรี
อืม
แค่คุณแบงค์คะวันนี้กติกาของเราจะมีลูกปิงปองให้9ลูกให้พิธีกรแข่งกันเด้งบนโต๊ะให้ลงในนี้ใครลงมากที่สุดชนะ
อืม ครับ
ครับ
คุณแบงค์คิดว่าใครจะมีความสามารถในการเด้งลูกปิงปองมากที่สุดคะ
โหดูจากคนพูดแล้วไม่น่าเลยนะ
จาก
เด้ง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 
เป็นพี่แจ๊คครับ
พี่ใหญ่ เอาของรางวัลเป็นอะไร
อยากได้อะไรล่ะ
มีเสื้อ
มีแล้ว
วันนี้มีเสื้อฮะ
อันนี้สงขลาสงขลา
สวัสดแคท
นี่ สงขลา
นี่อะไรอันนี้ BC ครับ
อันนี้
นะมีอะไรอีก อันนี้เสื้อของ
แอร์ฟอร์ส
Air Force United
อันนี้ Bangkok นะครับ Bangkok United
มีเสื้อพูม่า
เป็นซีโร่ครับ
เอาอะไรนะ
บีซีเทโลครับ
BEC Tero
BC โอเค BC
โอเคเลือกผมนะ
ครับครับ
ผมจะไม่ทำให้คุณแบงค์ผิดหวังฮะ
โอเค
ครับผม
เพราะว่าวันนี้ผู้แพ้ครับเรามีบทลงโทษคืออันนี้ฮะ
ยาสีฟัน
ยาสีฟันตราวาซาบิครับ ต้องทานสดๆนะฮะ คนแพ้นะทำได้น้อยที่สุดทานสดๆนะฮะ
ถามคำเดียวว่าอ้วกได้ไหม
เต็มที่ออม
อ้วกได้นะ
โอ้โห
เต็มที่
ของอย่างนี้ไม่ห้ามกันไม่ได้แล้วแหละ
โอ้โหแล้ว
ไม่ไหวปะ
เปิดให้ลองลิ้มกลิ่น
ไม่เอา
เอาก่อนนะก่อนนะก่อนนะ
เกลียดมากเป็นอะไรที่กินไม่ได้
เขาบอกว่ายิ่งเกลียดยิ่งเจอ
โอ้โหออม
ยิ่งเกลียดยิ่งชอบด้วย
ดมกินก่อน
แค่กินก็
ครับผม
คือกินพริกไม่ว่าเลยจริงๆขอกินพริกกำหนึ่งยังจะดีกว่าอีก
ครับผม เดี๋ยวจัดให้
กำนึงเลยเหรอ
กำหนึ่งดีกว่าพี่จริงๆไอเนี่ยจริงๆสายแรกไปแล้วคุณแบงค์มาอ่านข้อความรอ
โอเค อ่ะ
เชิญ
บอกทีมชาติเบลเยียมครับ
เขาทำระฆังดี
เบลเยียมไง
เบลเยียมทำระฆังดี
งง
งงไม่งง
ครับผม
อ๋อ อีกอันบอกว่าบนนอกในหัวใจบนไทยในสายเลือดโอ้โหอันนี้เป็นสโลแกนที่ได้ยินกันประจำนะ
อันนี้เขาเชียร์ทีมชาตินี้ฮะน่าจะเป็นทีมชาติระดับโลก
ครับ
ค่ะ
ครับมาลีครับสาวๆสวยๆตรึมเลยฮะ
เอ้า จริง
ใช่เหรอเดี๋ยวนะ มาลีเหรอ
ผิวหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห สาวสวยเบนเอ้ย
แอฟริกานะโอเค
ครับ
นี่มี
บอกเชียร์ทีมชาติจีนนะเพราะชอบกินขนมจีน
คิดดีเนาะ
คิดดีทำดี
ครับ
นะ
มาแล้วสายเรา
โอเค
สายที่สองสวัสดีคุณเอค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอ
สวัสดีครับ
คุณเอโทรจากที่ไหนคะ
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการคุณเอวันนี้เลือกใครเหลือสองคนแล้วอะรู้กติกายัง
ครับ อ่ะ สองคนนะครับ
อยากใครกับใครครับ
เหลือน้องออมกับน้องเบนซ์ฮะ
สองคนเนี้ย
เนี่ยครับจะคิดว่าใครน่าจะชนะ
เลือกคุณเบนแล้วกันครับ
เลือกเบนซ์ฮะไอ้นี่ตัวอ่อนไอ้นี่ตัวอ่อนไม่มีใครเขาเลือกหรอก แล้วตัวมันอยู่เหลือเขาไม่เหลือเขาถึงเลือกอ่ะ
พี่สัปดาห์ที่แล้วมีคนเรียกหนูก่อนพี่แจ็คเล็กนะ
ตาย
แล้วสรุปเป็นไง
ก็พี่แจ็คเล็กได้ไงแหมแล้วพูดเหมือนตัวเองไม่โดนอ่ะ
โดนเนี่ย โดนทั้งคู่อ่ะโอเคได้ครับคุณ
โอเค
ครับ
เอเรื่องน้องเบนนะ
คุณเอของรางวัล
นะ
เอาอะไรดีคะ
อยากได้เสื้อไหนครับ
BC ครับ
อ๋อ BC อีกแล้วนี่ก็
BC โอ้ยขายดีขายดี
BC อีกแล้วนะ
โอเค
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
แล้วความต่อ บอกว่า
นะ
ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับเพราะอยากได้เสื้อชลบุรี FC
นะครับ
ฮะ
ค่ะ
มีบราซิลด้วยนะครับลีลาสุดๆนะครับ
ครับ
ทีมชาติญี่ปุ่นครับเพราะว่าผมชอบดูหนัง AV ฮะขอบคุณไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะฮะ
อ๋อ
พูดถึงญี่ปุ่นนะฮะคนไทยของเราก็เตรียมตัวได้แล้ว
ครับ ครับ
ประมาณเดือนกรกฎาคม
อ๋อใช่ใช่ข่าวล่าสุด
เป็นต้นไปนี่ เราจะไม่ต้องขอวีซ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เที่ยวญี่ปุ่นได้แบบฟรีสไตล์เลย
โอ้ยเลิศ
ไอไปไม่เท่าไหร่ไอเรื่องเงินไปเนี่ยแหละปัญหา
แต่แพงนะฮะเก็บตังค์ดีๆก่อน
จริง บอกว่าวันนี้ได้มีโอกาสนั่งดูหมูออมและยังร่วมเหมือนเดิมได้เจอเบนด้วยจากพี่ๆห้องฟิตเนส
นะครับอันนี้บอกว่าทีมชาติบังคลาเทศเพราะว่าเวลาทำกับข้าวจะได้ใส่เครื่องเทศแซ่บเวลาเล่นเกมมันเกี่ยวไหมเนี่ย
ค่ะ
ครับผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยครับ
ไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับบังคลาเทศ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
นะฮะ
เรียกกันมาได้นะคะ
อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องบอลนะฮะ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญร่วมงานอุปสมบทของบอลฮะวันที่6 กรกฎาคมเวลา8 โมงฮะ
ครับ โอเคเรื่องของบอล โอเคฮะ
ใครอ่ะ
เรียนเชิญนะฮะคุณบอลไง
คุณบอลเนี่ย
เกี่ยวข้องกับบอลเลยฮะ มาบอกทำไมวะเนี้ย
ที่ไหนก็ไม่รู้ด้วยนะ
ใช่อะดิ ครับ
เจริญเลย
โอเค
มาคุณไอซ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณไอซ์
ครับ
เหลือกไม่ได้แล้วล่ะคราวนี้
คุณไอซ์โทรจากที่ไหน
คนทุกที่ครับ
คนทุกที่ไม่ถามว่าโทรจาก
คุณไอซ์
ที่ไหน
ที่ไหนไอซ์ไม่ตลกมากกัน พี่ตลกกันพอแล้ว
อยู่สระบุรีครับ
คุณไอซ์แย่แล้วคุณไอซ์โทรมาต้องเลือกออมแล้ว
ปลาจีนนะฮะ
อยู่สระบุรีครับ
อ๋อสระบุรี
สระบุรี
สระบุรีครับผมได้ยินไปปลาจีนบุรีได้ไงวะเนี่ย
มันปลาจีนยังไงเนี่ย
อันนี้พี่หิวหรือเปล่านะ
สงสัยจะไปกินขนมจีนแล้วเนี่ย เลือกออมนะฮะ
ครับผม
ไม่ต้องเลือกอะยังไงก็ต้องเอา
อยากได้เสื้อของใคร
ขอเป็นเทโลได้นะฮะ
โอ้เทโล3ตัวแล้วนะ
ขายดี
เท่ากับว่าวันนี้มีเสื้อเทโลหลุดแน่นอนฮะ
แย่งกันเองแล้วกันนะฮะ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเลือกกัน3คนเลย
โอเค
แล้วแต่ดวงเลยนะ
เคลียร์พื้นที่พี่
เคลียร์พื้นที่ครับ
โอเค
รองเท้าใส่กระเป๋าเก็บก่อน
เคลียร์พื้นที่ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
กะเอากลับบ้านเลยกลับมา
เอาเลยอ๋อพี่โทรศัพท์มาพี่
เฮ้ย
ฮัลโหล
ดีมาก
จ้าครับผมได้ครับครับครับสวัสดีครับ วางสาย เกมของเราฮะ
ครับ
ง่ายๆเลยกระป๋องจะวางอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ลูกปิงปองจะมีทั้งหมด9ลูกนะฮะ
ค่ะ
กระเด้งต้องกระเด้งพื้น1ทีนะ
ค่ะ
ถึงจะเข้าได้นะฮะ
ให้พี่แจ็คใหญ่ก่อนเลยอายุเยอะสุด
ใช่ เอา
แหมไอ้นี่ฉลาดไอ้นี่ฉลาดเริ่ม
ดูเชิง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 
ด้วย
มาดูเชิงมาดูเชิง
ไม่มีปัญหาออมพี่เอง ก็อยู่กันอย่างนี้นะฮะ โอ้โหเฮ้ยไกลเหมือนกันนะเนี่ย
มันเหมือนง่ายไงพี่นะ
มันเหมือนง่ายไปจัดกระแป๋งให้มันตรงๆนิดนึง
เฮ้ย
โอเค ซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายขวาขวาขวา
พี่เวลาไม่ได้มีเป็นชั่วโมงนะ
ออกไปห่าง
เดี๋ยวมือปัดเดี๋ยว
ปัดออกไปเลย เดี๋ยวได้อ๋อไม่มีปัญหา
ไม่หนูไม่ยืน
เต็มหน้าเต็มหน้า
เดี๋ยวหนูยืนรับให้ไง
ให้ test ก่อนลูกไม่ได้เหรอ
เฮ้ยไม่ได้พี่
ให้ test ก่อนนะ
โอเค
test ก่อนลูกเดียวนะ
ให้ test ก่อนคนละลูก
ลูกเดียวนะ
เข้าไม่นับนะ
เฮ้ยเด้งพื้น2 ทีได้ป่ะ
ไม่เป็นไรเด้งกี่ทีได้แต่ต้องเด้งไม่ต่ำกว่าหนึ่ง
กี่ทีก็ได้แต่ต้องเด้งพื้นทีหนึ่ง
โอเคโอเค
เริ่ม
เอาเลยนะ
ลูกแรกไปแล้ว
ไปแล้วหนึ่งลูกไปแล้วหนึ่งลูก
เฮ้ยลงดิ
สองลูก
เรียบร้อย
โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่มีดวงไม่มีดวง
ใครยังไม่ใจใหญ่อ่ะ
ไม่ลง
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
สามลูกสุดท้าย
นั่นเลย
มา
เฮ้ยมันโกงเฮ้ย
โอ้โหกล้าเหรอ
สวยแล้ว
เฮ้ยโอ้หนึ่งลูกแล้ว
โอ้ยสองลู ก
Lady first lady first
สองลูกนะฮะ
ต้องเลยต้องเลย
สองลูกก็ยังดีวะ
สองลูก
เฮ้ย warm ก่อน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 
วอร์มลูกหนึ่ง บอกแล้วไม่หมู เชิญฮะ
โอเคฮะ
เป็นครับ
มาครับ